สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เตือนด่วนคนละครึ่งเฟสสี่หากไม่ทำตามนี้โดนตัดสิทธิทันที จากกรณีอัปเดตล่าสุดเงื่อนไขโครงการคนละครึ่งเฟสสี่หรือคนละครึ่งระยะที่สี่พอหลังจากที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติวงเงินโครงการคนละครึ่งเฟสสี่โดยโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาทให้กับประชาชนทั้งรายเก่าและรายใหม่เพื่อกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจจนถึงระดับฐานรากในช่วงเวลาการแพร่โควิดอย่างต่อเนื่องโดยเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยทุกระดับจากการขายสินค้าและบริการผ่านการเพิ่มอุปสงค์การบริโภคภายในประเทศและเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของประชาชนซึ่งรัฐบาลจะสนับสนุนเงินในอัตราร้อยละห้าสิบหรือไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันหรือไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการหนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสามสิบเมษายนทั้งนี้เงื่อนไขสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิคนละครึ่งเฟสสามรายเก่าจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านคนต้องยืนยันสิทธิเพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปและสามารถใช้จ่ายผ่านสิทธิคนละครึ่งได้เลยในวันนี้วันเดียวกันกับวันยืนยันสิทธิซึ่งอย่างไรก็ตามจะต้องเริ่มใช้สิทธิครั้งแรกภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีหากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิโดยสิทธิที่เหลืออาจจะนำมาพิจารณาเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งซึ่งหากยังประสงค์จะเข้าร่วมโครงการจะต้องลงทะเบียนเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไป